โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะผมก็ก่อนจะไปสมัครนะวันนี้พี่ อ่าพาโค้ดมาแจกน้องด้วยนะทุกคนใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวเราใส่พร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนก็ โอเคผมก็ทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการสมัครสมาชิกเว็บนี้นะผมก็นี่ครับโปรโมชั่นพิเศษเติมเงินครบสองเก้าเก้านะจะได้เครดิตคูณสองนะครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วก็น้องๆ ก็ใครที่เติมสามร้อยก็ได้หกร้อยนะทุกคนใครเติมห้าร้อยก็ได้หนึ่งพันเลยนะเพราะว่าโปรโมชั่นเติมเงินนะครับผม อืม ก็นะผม ไอ ดี ก็จะมีมากมายเลยนะทุกคนเป็น ไอ ดี หัวขาว ไอ ดี หัวขาวนะครับ ไอ ดี โคตรรวยนะครับผม ไอ ดี หมัดเทพ หัวขาว ไอ ดี ปักธงเช่านะครับผมแล้วก็ ไอ ดี สายนักแข่งนะครับผม ไอ ดี หัววันก็มี นะครับทุกคน โอเคก็นะสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองวันนะทุกคนสำหรับใครที่ อ่าเติมสองวันไม่เป็นนะผมก็สามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็นะผมเอาลิงก์ซองขวัญนะมาใส่ตรงนี้นะผมแค่นั้นเอง นะครับ โอเคก็นะผมวิธีการเติมโค้ดนะผมไปที่เติมโค้ดนะครับแล้วก็ นี่นะครับใครอยากได้โค้ดนะใส่พร้อมพี่ได้เลยนะทุกคนหก ดี ไอ ดี นะครับผมหกขีดหกหนึ่งสี่สองนะครับนี่ ไอ้ทุกคนไม่ได้หนึ่งร้อยอะทุกคนถ้าได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะ อืม นี่ครับพี่ได้หนึ่งร้อยจริงๆนะทุกคนแล้วก็ นะครับก็ ไอ ดี หัวขาวนะ ไอ ดี F ไอ ดี พ่นรวยนะครับก็มีหัวขาวด้วยนะครับทุกคน อืมมาเป็น ไอ ดี อะไรเดียวทุกคน ไอ ดี อะไรดี ไอ ดี อะไรดี ก็จะมีหัวบาวันนะครับปักธงเช่านะครับ ไอ ดี หมัดเทพนะครับ ไอ ดี หัวขาวเนาะแล้วก็จะมีหัวขาวด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเป็น ไอ ดี อะไรเดียวทุกคน สายนักแข่งไหม ขอเป็นสายนักแข่งแล้วกันนะวันนี้นะครับทุกคน นี่ซื้อสำเร็จแล้วนะทุกคน ก็ ไอ ดี เนี้ยผมเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผม เนี่ยสายนักแข่งครับทุกคนอ่า ไอ ดี นี้นะมีชุดใหม่ด้วยนะทุกคนเป็นชุดเดวิลนะทุกคนชุดปีศาจนะผมดูดิมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนไอ้นี่ได้นะทุกคน เปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนหน้ากากได้นะทุกคนดูดิ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็มีข้างหลังนะครับนี่ พอพอวิ่งปุ๊บมันจะเปลี่ยนนะทุกคน นี่ฮะเปลี่ยนกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับนะทุกคน ดูดิ นี่ฮะแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ได้มีหมัดไฟด้วยนะครับ นี่ฮะแล้วก็มีกางเกงปีกนกสีแดงนะครับผมซึ่งแบบว่าเข้ากันมากๆเลยนะผมแล้วก็นี่เป็นอ่าปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผม ยู เอ็ม พี นะทุกคน อย่างถึงให้มันบั๊กก็ไงวะเนี่ย นะครับนี่ฮะโคตรตึงอะทุกคน นี่ดูดิ นี่ฮะตึงจัดแล้วทุกคนสำหรับไม่มีท่าผีด้วยเหรอ มีท่าผีด้วยทุกคน นะครับดูดิ มีท่าผีด้วยนะทุกคนก็เนี่ยผมมาเนี้ยผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนก็โคตรตึงนะทุกคนก็ลองไปสุ่มกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเด้อทุกคนเดี๋ยวผมเจอกันครับ